ดวงด้านความรักนะครับ ในสัปดาห์นี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่สามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ ชุดที่สองครับ และชุดที่สามนะครับ ลองเลือกนะครับ หนึ่ง สอง สาม จะเลือกชุดไหนดีครับ ค่อยๆเลือกนะครับ โอเค โอเค สามชุดนะครับ โอเค ค่อยๆเลือกก็เริ่มเลยนะครับ โอเค ตั้งแต่ชุดที่หนึ่ง ความรักเป็นยังไงบ้างครับ ถือว่าไปที่สวยมากครับ มีจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แล้วก็ไปที่สวยแล้วก็ work มากครับ ขอเพียงแค่ นะครับ มั่นคงในความรักหน่อย มั่นคงต่อเป้าหมายในการหาคู่นะครับ คู่รักจะเลิศมาก แล้วถ้าคนรักมีคู่แล้วก็รักกันดีค่อนข้างสูง แต่จะมีเกณฑ์ที่บ่นๆกันเล็กน้อยรวมถือว่า work มาก มาที่ ชุดที่สองมานะครับ ดวงด้านความรัก ถือว่าเด่นเหมือนกันครับ ถือว่ามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตคู่ดีนะครับ หาคู่ก็ดีด้วย แล้วซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันรุ่งเรืองโดยรวมก็ถือ work นะครับ ไม่ต่างกับชุดหนึ่งถือว่าสูสีกันเลยครับ มาที่ชุดที่สามมั่งนะครับ อ่ะความรักเป็นยังไงครับ ความรักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะครับ อาจจะทะเลาะกันนะครับ คนมีแฟนแล้วก็คนที่ยังไม่มีแฟนนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เด่นนะ ต้องทำใจก่อน อย่าเพิ่งเร่งมีแฟนไม่งั้นความรักจะ drop นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่ออยากหาคู่นะครับ ยังไม่ต้องเร่งเป็นแฟนเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ โดยรวมชุดสามอ่ะชุดสามไม่เด่นครับ แต่โดยรวม นะครับ ทั้งสามชุดแล้วครับ ที่อาจารย์ดูอาจารย์ว่า ชุดที่สองจะเด่นเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ลองมาอีกนิดนึงก็ชุดที่สองชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดท้ายก็ชุดที่สามก็ดวงเรื่องความรักในสัปดาห์นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวละครับ ผมอาจารย์จีพยากรณ์หมอดูมินี่ สวัสดีครับ